น้อมกราบบูชา คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ จิตตะพุทธะวันนี้ ขอนำเสนอธรรมะ ในหัวข้อเรื่อง ปาฏิหาริย์ บุญกุศลจากการรับเลี้ยง หมาแมวจรจัด จนถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนั้น ขอฝากคุณผู้ฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ สังขารร่างกาย ต้องอาบน้ำ ชำระให้สะอาดผ่องใส ทุกวันฉันใด จิตใจของเราที่ต้องเผชิญกับอารมณ์ภายนอก และกิเลสที่อยู่ในจิตใจ ทำให้เราเศร้าหมอง ไม่ผ่องใส ย่อมต้องอาศัยบุญกุศล เป็นเครื่องชำระใจให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใสทุกวันฉันนั้น บุญจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องแสวงหา และหมั่นสั่งสมทุกๆวัน โดยเฉพาะบุญที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา ฝึกใจให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลาง กายฐานที่7 เป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตมาก เพราะจะเป็นบุญที่ทำให้เราเข้าถึงความบริสุทธิ์ และความสุขที่แท้จริงได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในมนาปทายีสูตร อังคุตตรนิกาย ว่า มนาปทายี ละพะเต มนาปัง ผู้มีปกติให้ของที่ชอบใจ ย่อมได้ของที่ชอบใจ การให้เป็นการเริ่มต้นของการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้น จากความยากจนเป็นความร่ำรวย จากความตระหนี่ให้เป็นทานบดี จากปุถุชนให้เป็นอริยชน จากคนที่ไม่เป็นที่รักใคร่ของใคร ให้เป็นคนที่รักของคนทั้งหลาย โดยเฉพาะ ผู้ให้ของที่ถูกใจ ย่อมเป็นที่ชอบใจของผู้รับ ดังเช่น พระติสสเถระ ผู้อยู่ในวิหาร ปูวบรรพต ซึ่งเรื่องมีอยู่ว่า ในสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่า กัสสปะ ทรงอุบัติขึ้นในโลก ชาวบ้านชนบทคนหนึ่ง มีอาชีพค้าขาย ผงมโนศิลา คือผงกำมะถันสีแดงตามหมู่บ้านต่างๆ วันหนึ่งพ่อค้าได้ออกไปขายผงมโนศิลาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งตั้งแต่เช้า ขณะที่กำลังเดินขายของด้วยความหิว เพราะยังไม่ได้กินอาหารเช้า ขณะนั้นเอง หญิงสาวคนหนึ่ง เรียกเขาเข้าไป เพื่อจะซื้อของ พ่อค้าจึงถือโอกาส ขอข้าวกับหญิงสาวนั้น นางได้เตรียมข้าวสาลี กับแกงเนื้อ และน้ำมันเนยหอมให้เขา ในขณะเดียวกันนั้น ก็มีสุนัขหิวโซตัวหนึ่ง เดินตรงเข้ามาหาพ่อค้า ด้วยความกรุณา เขาได้แบ่งข้าวก้อนใหญ่ คลุกแกงและน้ำมัน ให้กับสุนัขนั้น เมื่อสุนัขกินข้าวแล้ว แสดงอาการดีใจ ยืนกระดิกหาง อยู่ตรงหน้าเขา พ่อค้าเห็นสุนัข แสดงอาการดีใจ ตนก็รู้สึกเบิกบานใจ จึงตั้งความปรารถนาว่า เกิดภพชาติใด ด้วยบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พึงได้ข้าวสาลี อันสะอาดอย่างดี คลุกด้วยเนื้อมีรสอร่อย และน้ำมันเนย อีกทั้งขอจงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้า ได้บรรลุมรรคผล นิพพานด้วยเทอญ ด้วยบุญนั้น เมื่อพ่อค้าละโลก ก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก เสวยทิพย์สมบัติอันยิ่งใหญ่ สิ้นพุทธันดรหนึ่ง ครั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ได้มาเกิดในโลกมนุษย์อีก500ชาติ หลังจากพระผู้มีพระภาค ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว ท่านได้ถือกำเนิดในตระกูลหนึ่ง ในหมู่บ้านปูวคัลลกะ มารดาบิดาตั้งชื่อว่า ติสสะ ซึ่งแปลว่า ผู้รักษาวงตระกูลของตน เมื่อเจริญวัยขึ้น ท่านได้ฟังธรรม เกี่ยวกับทุกโทษในฆราวาส และอานิสงส์ของการบรรพชา จึงสละทรัพย์สมบัติเข้าไปยังปูวคัลลกะวิหาร เพื่อขอบรรพชา เมื่อบรรพชาอุปสมบทแล้ว ท่านตั้งใจบำเพ็ญเพียร ไม่นานก็ได้บรรลุอรหันตผล ท่านเป็นผู้มีปัญญามาก เป็นที่รวมแห่งคลังปริยัติ มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศลังกา ทุกครั้งที่บิณฑบาต ท่านได้รับข้าวสาลี กับแกงเนื้อที่มีรสเลิศ และน้ำมันเนยหอมเสมอ จนกระทั่งพระเถระอายุได้60พรรษา บุตรอำมาตย์ผู้หนึ่ง เกิดความคิดขึ้นว่า คนส่วนใหญ่ พากันลือว่า ข้าวสาลีกับแกงเนื้อ และน้ำมันเนยหอม เกิดขึ้นกับพระเถระรูปนี้เป็นนิจ เราจะต้องทดสอบเรื่องนี้ดูว่าเป็นจริงหรือไม่ คิดดังนั้นแล้วจึงพูดกับภรรยาว่า นางผู้เจริญ พรุ่งนี้ฉันอยากถวายทาน แด่พระติสสเถระ ที่อยู่วิหารปูวบรรพต เธอจงหุงข้าวยาคู ผสมข้าวสาร เมื่อใกล้เวลาเพล เธอจงถวายข้าว ผสมแกงผัก ตามด้วยน้ำผักดอง ครั้นรุ่งอรุณ เขารีบไปวิหาร และได้นิมนต์พระเถระด้วยตนเอง จากนั้นท่านก็ไปทำธุระที่อื่นต่อไป เทวดาที่สิงอยู่ในเรือนของบุตรอำมาตย์นั้น ได้ยินคำพูดของบุตรอำมาตย์ที่ปรึกษากับภรรยา จึงคิดว่า บุตรอำมาตย์นี้ไม่รู้ถึงผลบุญที่พระเถระรูปนี้ได้ทำไว้ในกาลก่อน ซึ่งไม่มีผู้ใดเปลี่ยนแปลงได้ จากนั้นได้แปลงตัวเป็นคนแก่ ถือข้าวสาลี เนื้อนกยูง และหม้อน้ำมันเนย ไปที่บ้านหลังนั้น เมื่อนางถามว่า นี่ลุงนำเครื่องประกอบอาหารนี้มาจากไหน เทวดาตอบว่า แม่หนู สามีของเธอเห็นฉันแล้วพูดว่า ลุง วันนี้ฉันนิมนต์พระติสสเถระ ท่านจงรับเครื่องประกอบอาหารนี้ไป ให้แม่บ้านของฉัน ปรุงอาหารด้วยเครื่องประกอบนี้ แล้วนิมนต์ให้พระเถระฉันอาหารนี้ด้วย นางฟังดังนั้น ก็รีบปรุงข้าวสาลี พร้อมด้วยเนื้ออย่างดี และเมื่อพระเถระมารับบาตร นางก็นิมนต์ให้นั่ง จากนั้นได้ถวายภัตตาหาร ที่ปรุงจากข้าวสาลี เนื้อนกยูง และน้ำมันเนยหอม แด่พระเถระ ครั้นพระเถระทำภัตกิจแล้วก็กลับไปยังวิหาร ฝ่ายบุตรอำมาตย์กลับถึงบ้าน ก็ถามภรรยาว่า เธอถวายข้าวแด่พระเถระแล้วหรือ นางตอบว่า ได้จัดข้าวสาลีกับเครื่องประกอบอาหารที่ท่านส่งมาถวายแด่พระเถระแล้ว บุตรอำมาตย์ถามว่า นางผู้เจริญ ฉันไม่ได้ส่งอะไรมา ข้าวสาลี เนื้อนกยูง น้ำมันเนยหอมนั้น ใครเป็นคนส่งมาให้ หลังจากนางเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด เขารู้ทันทีว่าคงเป็นการกระทำของเทวดา ด้วยอานุภาพบุญของพระเถระ กุศลวิบากของบุญที่ทำไว้แล้ว ไม่มีใครห้ามได้จริงๆ ทำให้เขาเกิดปิติเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และต่อมาก็ได้เป็นทานบดีผู้ใจบุญ ได้อุปถากภิกษุสามเณร และได้ตั้งใจทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดมาอย่างสม่ำเสมอ เมื่อถึงวาระที่พระเถระนอนบนเตียง ซึ่งเป็นที่ปรินิพพาน ท่านได้ตีกลองประกาศในวิหาร เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายประชุมกัน รับรู้การปรินิพพานของท่าน และเมื่อเหล่าภิกษุมาประชุมพร้อมกัน ต่างถามบุพกรรมของท่านว่า พระคุณท่านทำบุญไว้มาก ความเป็นผู้มีบุญของท่าน ได้ขจรขจายไปทั่วทวีปลังกา ผลแห่งบุญนี้เกิดด้วยกรรมอะไร พระเถระได้ประกาศกรรมที่ท่านทำไว้ในอดีต จากนั้นก็ให้โอวาทแก่ภิกษุทั้งหลาย เมื่อจบการให้โอวาทจึงปรินิพพาน ท่ามกลางหมู่สงฆ์ เมื่อมหาชน ได้ฟังบุพกรรมของพระเถระแล้ว ต่างพากันทำบุญ มีการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เป็นต้น เมื่อละโลกไปแล้ว มหาชนได้ไปเกิดในเทวโลกกันมากมาย คุณผู้ฟังคะ หลังจากที่ได้ฟังตำนานอานิสงส์ให้อาหารหมากันไปแล้ว ก็คงพอจะทราบแล้วว่า การให้ทานนั้นเป็นผลบุญที่ยิ่งใหญ่มาก มีแม่ค้าคนหนึ่ง ชื่อว่าคุณทองศรี แมทสี อายุ 65 ปี เธอทำอาชีพขายก๋วยเตี๋ยว อยู่หน้าร้านเซเว่น ข้างตลาดมหาโพธิ์ และต้องเลี้ยงดูสามีที่ป่วยอัมพาต เธอเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่เธอจะถูกรางวัลที่1 งวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2561 ก่อนหน้านี้ เธอก็ทำงานขายอาหารตามสั่งทุกวัน คุณทองศรีชอบช่วยเหลือสุนัข เธอได้รับเลี้ยงสุนัขจรจัดถึง 4 ตัว เธอได้เลี้ยงดูเป็นอย่างดี ให้อาหารทุกวัน และนั่นเป็นสิ่งที่เธอเชื่อว่าเป็นอานิสงส์ที่ส่งผลให้เธอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 โดยในวันที่ประกาศรางวัล คุณทองศรีได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล มาจากแม่กลอยให้โชค ข้างวัดมหาโพธิ์ ได้ซื้อเลข 64 จำนวน 1 ใบ และเลข 65 อีก 3 ใบ เมื่อตรวจอย่างละเอียด จึงพบว่าตนถูกรางวัลใหญ่ และถูกรางวัลข้างเคียง รางวัลที่ 1 อีก 3 ใบ รวมกันเป็นเงิน 6,300,000 บาท ทำให้ลูกหลานดีใจกันทั่วหน้า และเธอก็ได้เงินไปรักษาเยียวยาสามีด้วย คุณผู้ฟังคะ การให้แม้เพียงเล็กน้อย แต่กลับมีผลอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง หากเราให้สิ่งที่เราชอบใจ และเขาก็ชอบใจด้วย เราจะเกิดปิติยินดีอย่างยิ่ง และหากเราตั้งจิตปรารถนา ด้วยใจที่ปิติเบิกบาน ย่อมได้รับผลตามที่ปรารถนานั้น ทุกประการ ยิ่งถ้าเราให้ทานอย่างประณีต ให้อย่างต่อเนื่อง ความปิติเบิกบานใจ ย่อมมีตลอดเวลา ไม่ขาดสาย ใจของเราจะมีความสุข ความสบายใจ ใจที่มีความสบาย ย่อมง่ายต่อการฝึกฝนให้หยุดนิ่ง ใจที่หยุดนิ่ง ถูกส่วน ณ ภายใน ย่อมเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาตัวเราจากปุถุชน ไปสู่ความเป็นอริยชน ดังเช่น พระติสสเถระ และนี่ก็คือเรื่องราวอานิสงส์ของการให้ทาน ที่ทางช่องจิตตพุทธะได้สรรหานำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะ ขอขอบพระคุณที่มา เนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่เป็นธรรมทาน ขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง ขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังที่บังเกิดจิตศรัทธา ในการฟังเรื่องราวธรรมะในครั้งนี้ ขอให้ท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทอง ทุกคน ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ